ก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผมเชฟเล็กครับวันนี้ผมจะพาทุกคนนะครับมาดูพระเครื่องนะครับของผม พระเครื่องในกองนี้คือหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติทั้งหมดเลยนะครับนะ ผมเองก็ศึกษาหลวงพ่อกลั่นมา9 ปีเต็มๆนะครับสาเหตุที่ผมได้เข้ามาศึกษาพระเครื่องเนี่ย สาเหตุก็เป็นเพราะว่าผมเก็บพระองค์นี้ได้เมื่อ9 ปีที่แล้วนะครับ หลังจากนั้นมาผมก็เลยศึกษาเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับวัดพระญาติมาเรื่อยๆจนนะครับปัจจุบันนะครับมีเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ1 2 3 4 5 6 7นะครับ8 9 เหรียญนะครับแล้ววันนี้ผมจะพาทุกๆคนนะครับ มาดูเหรียญหลวงพ่อกลั่น ระหว่างเหรียญแท้กับเหรียญไม่แท้ นะครับดูยังไงนะครับวิธีการ ดูเหรียญพ่อกลั่นนะครับวิธีการดูเหรียญโบราณ นะครับดู ความเก่าของโลหะธรรมชาตินะครับดูยังไงนะครับวันนี้ผมจะนะครับใช้เรียกว่าความรู้ที่ผมศึกษามาทำมาแนะนำให้เพื่อนๆทุกคนนะครับได้รู้จักวิธีการดูเหรียญพระเก่าโบราณนะครับทั้งหมดนี้นะครับก็ให้เพื่อนๆพินิจพิจารณาดูเอาเองก็แล้วกันว่านะครับแต่ละเหรียญนั้นนะครับมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับมาเดี๋ยวผมจะพาทุกคนนะครับมา ดูเหรียญหลวงพ่อกลั่นทั้งหมดนี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะแกะให้ดูนะครับสองเหรียญนี้แกะไปแล้วนะครับนะมาครับ มาครับทุกคนครับเดี๋ยวเรามาส่องเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาติกันนะครับทั้งหมดมีอยู่9เหรียญด้วยกันนะครับที่ผมศึกษามา9ปีนะครับ ใน9เหรียญนี้นะครับจะมีทั้งเหรียญที่ผมคิดว่าแท้แล้วก็เป็นเหรียญที่ผมคิดว่าไม่แท้เดี๋ยวเรามาดูกันครับว่า ทั้ง9เหรียญนี้จะมีลักษณะเป็นอย่างไรมาดูกันเลยครับเดี๋ยวกลับกล้องให้ดูครับ เอาละครับทุกคนครับมาดูเหรียญหลวงพ่อกลั่นทั้ง9เหรียญนี้นะครับที่ ผมนะครับได้ศึกษาแล้วก็เก็บเอาไว้นะครับต้องขอบอกอย่างนี้นะครับว่าผมเนี่ยนะครับได้เริ่มศึกษาเหรียญหลวงพ่อกลั่นมาเป็นเวลา9ปีนะครับสาเหตุที่ผมได้ศึกษาเหรียญพระโบราณหรือเหรียญหลวงพ่อกลั่นเนี่ยก็เป็นเพราะว่าผมเก็บเหรียญนี้ได้นะครับที่เลี่ยมทองได้นะครับหลังจากนั้นมาผมก็อยากจะรู้ความจริงครับผมก็เลยศึกษามาโดยตลอดครับและวันนี้นะครับผ่านมา9ปีนะครับผมก็มีเหรียญหลวงพ่อกลั่นอยู่ทั้งหมด9เหรียญด้วยกันนะครับเป็นรูปทรงเสมานะครับ8เหรียญแล้วก็เป็นเหรียญกลม1เหรียญครับแต่ต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า จากประสบการณ์นะครับที่ผมศึกษามานะครับ ก่อนอื่นต้องขอบอกก่อนเลยนะครับว่า ผมไม่ได้บังคับให้ใครมาเชื่อตามผมนะครับก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆเนี่ยพิจารณากันเอาเองนะครับนะ ทั้ง9เหรียญนี้นะครับผมคิดว่าจากที่ผมศึกษามานะครับเป็นเวลา 8-9 ปีเนี่ยผมคิดว่ามี2เหรียญนะครับด้านบน2เหรียญเนี่ยเป็นเหรียญที่ไม่แท้ส่วนเหรียญที่แท้ด้านล่าง7เหรียญนะครับทั้งหมดเนี่ยผมคิดว่าเป็นเหรียญแท้เดี๋ยวเรามาลงกล้องกันเลยครับเพื่อนๆครับมาดูเหรียญแรกเลยครับเพื่อนๆนี่นะครับเหรียญแรกผมอยากให้ทุกคนได้ดูนะครับ นี่นะครับ นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับ 2469 นะครับ สาเหตุที่ผมคิดว่าเหรียญนี้ไม่แท้นะครับเพราะอะไรรู้ไหมครับ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆนะครับดูนะครับสาเหตุที่ผมคิดว่าเหรียญนี้ไม่แท้นะครับเป็นเพราะว่านะครับผมลงกล้องให้ดูเพื่อนๆนะเดี๋ยวซูมอีกนิดนึงแล้วกัน แป๊บหนึ่งครับซูมอีกนิดนึง สักครู่นะครับกล้องยังไม่นิ่งนะครับ โอเคลงกล้องนะครับ สาเหตุที่ผมคิดว่าเหรียญนี้ไม่แท้เป็นเพราะว่าเพื่อนๆดูจากผิวนะครับผิวของเหรียญเนี่ยคือความเก่าไม่ถึงยุคนะครับนะความเก่าไม่ถึงนะครับเพื่อนๆนะอันนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะเพื่อนๆอ่ะมาดูด้านหลังกันครับ กลับให้ดูนี่เป็นบริเวณด้านหลังครับ นะครับสิ่งที่ผมตัดสินว่า เป็นเหรียญที่ไม่แท้นะเพื่อนๆ เพราะว่าความเก่าของผิวเหรียญนี่ไม่ใช่นะครับและนะผมต้องขอบอกว่าเหรียญหลวงพ่อกลั่นเนี่ยผมส่องมาไม่ต่ำกว่า 40-50 เหรียญนะครับเพื่อนๆดูตรงมุมขวาบนนะครับจะมีขีดๆเดี๋ยวผมชี้ให้ดูกันแล้วกัน แบบนึงครับ เพื่อนๆดูมุมนี้นะครับมุมนี้นะครับ มุมนี้ครับนี่มุมนี้เลยนะครับ เห็นไหมครับเนี่ยมุมนี้จะเป็นขีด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 เนี่ยอันนี้นะครับบอกได้เลยว่าเป็นเก๊ตาเปล่านะเพื่อนๆนะเหรียญที่ไม่แท้นะเพื่อนๆถ้าเห็นแบบนี้วางได้เลยนะครับนะสาเหตุหลักนะครับที่ให้ทำให้ผมเชื่อว่าเหรียญไม่แท้1ความเก่าไม่ถึงยุคนะเพื่อนๆนะผิวไม่ได้นะครับนะ แล้วก็ลักษณะของขอบตัดนะครับขอบเหรียญนะครับเพื่อนๆดูนะ สักครู่นะครับ ลักษณะของขอบเหรียญเนี่ย นะครับ นะถ้าเป็นพิมพ์ขอเบ็ดเนี่ยนะครับขอบตัดนะครับ ขอบเนี่ยจะเป็นปั๊มข้างกระบอกครับเพื่อนๆจะไม่ใช่ รอยปั๊มตัดแบบนี้นะอันนี้นะครับเชื่อได้เลยว่าเป็นเหรียญไม่แท้นะครับเหรียญแรกต่อมามาดูเหรียญที่2ครับเพื่อนๆเพื่อนๆดูนะครับนะเหรียญที่2ครับเพื่อนๆนี่ลงกล้องให้ดู เหรียญที่2เนี่ยความเก่าก็ยังไม่ถึงนะเพื่อนๆนะผิวยังใหม่อยู่นะเพื่อนๆนะความเก่าเนี่ยยังไม่ถึงเลยนะครับนะ มาดูด้านหลังกันนิดนึงนะเพื่อนๆว่าเป็นยังไงนะครับ ดูบริเวณด้านหลังนะครับ บริเวณด้านหลังเนี่ยความเก่าก็ยังไม่ถึงนะเพื่อนๆนะเหรียญยังดูใหม่อยู่นะครับนะลักษณะของเหรียญเนี่ยเป็นเหรียญหนานะเพื่อนๆนะเป็นเหรียญที่หนาพอสมควรฉะนั้นเนี่ยดูจากผิวแล้วเป็นเหรียญที่ไม่แท้ครับ หลังจากที่เราดูนะครับ2เหรียญผ่านไปแล้วนะครับที่ผมศึกษามาผมคิดว่า2เหรียญด้านบนนี้นะครับด้านบนนี้2เหรียญนี้นะครับเป็นเหรียญไม่แท้นะครับ นะต่อมานะครับผมอยากให้เพื่อนๆดูเหรียญที่ผมคิดว่าเป็นเหรียญแท้นะครับมาดูเหรียญแรกกันเลยเหรียญนี้นะครับเพื่อนๆนะมาดูกันเลย อันนี้เป็นหลวงพ่อกันพิมพ์เสี้ยนตองนะเพื่อนๆนะ นี่นะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆดูให้ดีนะครับนี่เป็นพิมพ์เสี้ยนตองของเหรียญหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับคือต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าเหรียญเสมาหลวงพ่อกลั่นเนี่ยที่สร้างขึ้นมาเนี่ยจะมีอยู่3พิมพ์ด้วยกันนะครับพิมพ์แรกก็คือพิมพ์เขาเบ็ดพิมพ์ที่2คือพิมพ์หลังเรียบพิมพ์ที่3ก็คือพิมพ์เสี้ยนตองนะครับแล้วก็มีเหรียญกลมอีกนะครับดูเหรียญนี้ก่อนอันนี้เรียกว่าพิมพ์เสี้ยนตองนะครับพิมพ์เสี้ยนตองเนี่ย ด้านหน้าของเหรียญเนี่ยจะเป็น ขี้กากนะครับลงนะทุกคนเป็นขี้กากนะครับทุกคนจะเป็นตะปุ่มตะป่ำจะไม่สวยนะครับนะแต่ว่าด้านหลังของเหรียญนี้จะถูกแกะขึ้นมาใหม่นะครับ ลักษณะของเขาก็จะเป็นเส้นๆเหมือนสายฝนแบบนี้นะเพื่อนๆนะดูกันนะครับเดี๋ยวลงกล้องให้ดูนี่นะครับ นะสาเหตุที่เชื่อว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้เพราะว่าความเก่าเนี่ยถึงยุคนะเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวต่อไปมาดูขอบเหรียญกันครับ นี่นะครับขอบเหรียญนะครับ จะมีความบาง อันนี้น่าจะเป็นขอบ ข้างเลื่อยนะเพื่อนๆนะความบางของเหรียญนะทุกคนดูนะนี่นะครับ ความบางของเหรียญนะครับ บางกว่าเหรียญ25 สตางค์บางกว่าเหรียญ50 สตางค์อันนี้เหรียญ50 สตางค์นะทุกคนนะ50 สตางค์นะครับ นี่ ทุกคนดูนะครับ นี่นะครับ บาง นะครับ ครึ่งหนึ่งของเหรียญ50 สตางค์นี่ทุกคนดูนะครับ ส่วนขอบเหรียญเสี้ยนตองเนี่ยจะเป็นขอบข้างเลื่อยนะครับนะ ยังมีรอยเลื่อยพอให้เห็นอยู่นะครับ นี่เห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหมเดี๋ยวลงกล้องให้ดูครับ นี่นะครับ นะครับ นะอันนี้เป็นเหรียญพิมพ์เสี้ยนตองครับเหรียญแรกต่อมามาดูอีกเหรียญหนึ่งครับเพื่อนๆคือมีเหรียญพิมพ์เสี้ยนตองอยู่2เหรียญนะเพื่อนๆนะดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นพิมพ์เสี้ยนตองนะครับ ด้านหน้าจะไม่สวยนะครับ จะเป็นขี้กากนะครับนะจะเป็นขี้กากอันนี้ลงกล้องให้ดูชัดๆนะครับ ดูนะครับ อันนี้เป็นบริเวณด้านหน้านะครับ เช่นเดิมครับ ด้านหลังก็ถูกแกะพิมพ์ขึ้นมาใหม่นะครับ จะเป็นเสี้ยนแบบนี้นะเพื่อนๆนะดูนะครับ เป็นเสี้ยนแบบนี้ จากการที่ผมศึกษานะครับ ผมเชื่อว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้ เพราะว่าความเก่าถึงนะครับเพื่อนๆนะมีความแห้งเก่าถึงยุคนะครับเหรียญนี้100 ปีแล้วเพื่อนๆนะเอามาดูขอบเหรียญกันครับ นี่ขอบเหรียญนะเพื่อนๆนะเอาเหรียญ50 ตังค์เทียบกันแล้วกัน เห็นไหมครับ ทุกคนเห็นไหมครับ ว่ามีความบาง กว่าเหรียญ50 สตางค์นะ บางกว่านะเพื่อนๆนะนี่บางกว่านะครับนะบางกว่านะครับ นะ นี่นะครับ ขอบเป็น ขอบข้างเลื่อยนะเพื่อนๆพอจะมีเห็นรอยเลื่อยอยู่นะครับนะพอจะเห็นรอยเลื่อยอยู่นี่ประมาณนี้นะครับอ่ะต่อมานะเพื่อนๆพิมพ์เสี้ยนตองไปแล้วอันนี้เป็นพิมพ์ขอเบ็ด ที่นะครับ คนเก่าคนแก่เขาแขวนนะครับ จนสึกเนี่ยหน้าไม่เห็นแล้วนะครับนะเพื่อนๆดูนะ นี่นะครับ ไม่เห็นหน้าเห็นตาแล้วนะครับนะดู นี่นะครับ ทำไมผมถึงเชื่อว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้เพื่อนๆดูดีๆนะครับ คือความเก่าของเหรียญนะครับ ผิวเหรียญเนี่ยได้นะครับนะความเก่าความแห้งแบบโบราณเนี่ยแบบนี้เลยนะครับนะความเก่าของเหรียญได้นะครับ แล้วก็มาดูด้านหลังนี่นะครับ เพื่อนๆดูนะเหรียญนี้สึกมากนะครับ นะเพราะว่าคนสมัยก่อนเวลาเขาแขวนพระเขาจะไม่ได้มีเลี่ยมมีกรอบอะไรหรอกครับเขาจะแขวนแบบล้นๆอย่างนี้เลย นะครับ นะ แขวนแบบล้นๆอย่างนี้เลยนะครับ เลยทำให้เหรียญเนี่ยสึกนะครับ ทำไมผมถึงเชื่อว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญที่แท้เช่นกันดูจากผิวเหรียญนะครับ มีความเก่าถึงยุคแล้วก็มีเรียกว่าการเกิดออกไซด์ของเหรียญนะครับ มีสีต่างๆปะปนสนิมแดงสนิมเขียวนะครับแบบนี้นะครับนะ ต่อมานะครับมาดูขอบเหรียญนะครับนี่ ต่อมามาดูขอบเหรียญครับเพื่อนๆครับนี่นะครับ ขอบเหรียญนะครับเหรียญนี้ก็มีความบางอีกเช่นกันนะเพื่อนๆอันนี้เป็นพิมพ์ขอเบ็ดนะเพื่อนๆนะครับผมเทียบให้ดู พิมพ์ขอเบ็ดนะครับพิมพ์ขอเบ็ดเนี่ยข้างเนี่ย นะครับขอบข้างเนี่ยจะเป็นปั๊มข้างกระบอกนะเพื่อนๆไอ้นี้นะครับ บางกว่าเหรียญ50 สตางค์นิดนึงเพื่อนๆนะครับนี่บางกว่านะครับ แบบนี้นะครับ แต่ว่ายังนะครับพอดูได้นะครับว่ายังไงคือปั๊มข้างกระบอกนะครับนี่ อาจจะเป็นรอยปั๊มอยู่มองไม่ค่อยเห็นนะ แต่ว่าสิ่งที่จะพิสูจน์หรือว่าเชื่อได้นะครับ คือความเก่าของเหรียญแค่นั้นเองครับทุกคนครับนะความเก่าของเหรียญโลหะเท่านั้นที่จะบอกเราได้ว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้นะครับเป็นเหรียญโบราณนะครับนะอันนี้ก็ มาบอกเพื่อนๆอ่ะต่อมาเดี๋ยวมาดูอีกเหรียญหนึ่งครับเหรียญนี้นะครับผมคิดว่านะครับเป็นเหรียญทองฝาบาทนะครับนะเป็นเหรียญทองฝาบาทครับสภาพนี่เก่ามากที่ทุกคนดูผิวนะครับมีความแห้งเก่านะครับแบบนี้นะครับทุกคนครับก็เชื่อได้ว่าเป็นเหรียญแท้เช่นกันนะครับจากที่ผมศึกษามาเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนี่ครับดูบริเวณด้านหลังครับทุกคนครับ นะ ผิวเก่าโบราณนะครับจะมีลักษณะแห้งแบบนี้นะครับแห้งแบบเก่าโบราณเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูขอบข้างกันนะครับขอบข้างก็เหมือนกันครับทุกคนครับจะเป็นปั๊มข้างกระบอกนะครับความบางของเหรียญจะบางกว่าเหรียญ50 สตางค์เล็กน้อยนะครับนี่เป็นปั๊มข้างกระบอกนะทุกคนนี่เทียบให้ดูเลยเหรียญ50 ตังค์กับ นะครับ เหรียญหลวงพ่อกลั่นนะครับเหรียญนี้นะครับเห็นขอบข้างไหมครับเป็นขอบข้างปั๊มนะปั๊มข้างกระบอกดูอีกข้างหนึ่งครับ จะมีความบาง นะครับกว่าเหรียญ50 ตังค์นิดหนึ่งนะครับต่อมามาดูเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ผมเชื่อว่าเป็นเหรียญทองคำนะแต่ว่าผมยังไม่ได้เช็คนะครับทุกคนนะเป็นเหรียญทองคำที่นะครับผมได้มาจากคุณลุงท่านหนึ่งครับ นะเขามาขายให้ผม500นะครับผมก็เลยซื้อเอาไว้นะครับนะดูสภาพผิวเนี่ยเก่ามากนะครับนะตัวหนังสือเนี่ยถ้าเป็นทองคำเนี่ยถ้าผ่านเวลาเนิ่นนานมันก็จะทำแบบ คือจะมีลักษณะแบบเหมือนทองโดนความร้อนเลยมันก็จะละลายลักษณะแบบนี้แต่ว่าเป็นเรียกว่าผิวเก่าเก่ามากๆนะครับทุกคนครับนะลักษณะของทองก็สามารถที่จะเป็นสนิมแดงได้นะครับนะมาดูขอบกันนิดนึงนะครับสำหรับเหรียญนี้ที่ผมเชื่อว่าเป็นเหรียญทองคำ นี่นะครับบางกว่าเหรียญ50 สตางค์นะครับแล้วก็เป็นปั๊มข้างกระบอกนะครับเห็นรอยปั๊มข้างกระบอกไหมครับลักษณะแบบนี้นะครับเพื่อนๆดูกันดูดีๆนะเพื่อนๆดูชัดๆนี่นะปั๊มข้างกระบอกนะครับเป็นเหมือน2แผ่นประกบกันอะเพื่อนๆนะครับ2แผ่นประกบกันนะครับเหมือนกับว่าแผ่นด้านหน้าเหรียญเนี่ย จะใหญ่กว่าแผ่นด้านหลังนะครับอันนี้เห็นเรียกว่าขอบข้างเนี่ยชัดเจนเลยนะว่าเป็นปั๊มข้างกระบอกดูนะครับนะแผ่นเหมือนแผ่นหน้าใหญ่กว่าแผ่นหลังเดี๋ยวลงกล้องให้ดูแบบนี้นะเพื่อนๆนะดูนะครับนี่เป็นปั๊มข้างกระบอกนะครับนะคือเหรียญ หลวงพ่อกลั่นเนี่ยนะครับจะมีอยู่3พิมพ์อย่างที่บอกนะครับนะพิมพ์ขอเบ็ดเนี่ยก็จะเป็นปั๊มข้างบอกนะครับพิมพ์เส้นตองก็จะเป็นขอบข้างเลื่อยนะครับส่วนหลังเรียบก็จะเป็นคล้ายๆข้างเลื่อยปั๊มตัดโบราณประมาณนั้นนะครับส่วนนี้เป็นข้างกระบอกนะครับที่ผมเชื่อว่านะครับเป็นเนื้อทองคำแท้นะครับเป็นเนื้อทองคำโบราณนะครับทุกคนอ่ะมาดูเหรียญอีกเหรียญนึงเหรียญนี้อยู่ในเลี่ยมนะครับผมเลี่ยมเรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าแกะออกมาดูไม่ได้ก็ส่องแบบนี้นะครับดู ความเก่าของเหรียญนะครับเหรียญนี้แหละครับคือเหรียญที่ทำให้ผมเข้ามาอยู่ในวงการพระเครื่องแล้วก็สนใจพระเครื่องแล้วก็ศึกษาหลวงพ่อกลั่นเนี่ยอย่างจริงจังมา9ปีเต็มๆเพราะเหรียญนี้เหรียญเดียวนะครับนะจึงทำให้ผมเนี่ยได้รู้จักนะครับเหรียญหลวงพ่อกลั่นครับดูลักษณะคือเหรียญนี้เป็น ดูแล้วผิวเนี่ยเก่ามากๆนะครับแล้วมีเรียกว่าปฏิกิริยาออกไซด์ออกมาเยอะนะครับมีหลายๆสีเนี่ยเก่าแบบนี้เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะว่าเวลาผมเก็บได้เนี่ยคือเก็บได้ในลักษณะเป็นเหรียญเปล่าไม่มีอะไรห่อหุ้มเลยนะครับที่เป็นเก่าขนาดนี้ก็อาจจะเป็นเพราะว่านะครับเหรียญนี้ถูกนะครับแดดถูกฝนมาหลายปีนะครับก็เลยมีความเก่ามากพอสมควรแล้วก็มาดูอีกเหรียญหนึ่งครับเป็นเหรียญกลมนะครับเหรียญกลมเหรียญนี้นะครับบางคนก็บอกว่าทันหลวงพ่อบางคนก็บอกไม่ทันหลวงพ่อบางคนก็บอกสร้างในปี2470บางคนก็บอก2473บางคนก็บอก2478นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่นะครับเหรียญกลมนะครับ รุ่นนี้นะครับก็สร้างอยู่ในยุค 2400 นะครับ สิ่งที่นะครับสังเกตได้ว่านะครับ เป็นเหรียญแท้โบราณก็คือความเก่าถึงยุคแบบนี้นะเพื่อนๆนี่ดูข้างๆนี่ก็จะเป็นเรียบๆนะเพื่อนๆนะก็เป็นเหรียญ ปั๊มข้างกระบอกนั่นแหละครับเพื่อนๆนะสำหรับเหรียญกลมนะครับ ของหลวงพ่อกลั่นวัดพระญาตินะครับก็คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับทุกเหรียญก็สร้างในยุค 2400 ขึ้นมานะครับ มาต่อมาครับผมจะมาเทียบให้ดูระหว่างเหรียญปั๊มใหม่กับเหรียญเก่าโบราณ ดูลักษณะผิวเหรียญนะครับสองเหรียญในต่างกันอย่างกับฟ้ากับเหวเลยนะเพื่อนๆดูนะครับนะผมเทียบให้ดูระหว่างความเก่าเหรียญเพื่อนๆดูนะเหรียญทางด้านซ้ายมือนะครับใหม่กิ๊กนะครับนะเหรียญทางด้านขวานี่ความเก่าเนี่ยถึงยุคนะครับเพื่อนๆนะผมเทียบให้ดูอ่ะดูเหรียญกลมก็ได้นะเหรียญกลมมาเทียบดูนะเพื่อนๆดูนะครับ ต่างกันแบบ มากๆเลยนะครับนะดูลักษณะนะครับต่างกันเยอะ เยอะแบบนะถ้าคน มีความชำนาญหรือว่าศึกษามาเนี่ยดูนี่จะรู้ทันทีเลยว่าผิวเหรียญนะเก่าโบราณเป็นอย่างไรผิวเหรียญทำให้เก่าเป็นแบบไหนนะครับโลหะเก่าเป็นแบบไหนโลหะใหม่เป็นแบบไหนนะครับถ้าคนศึกษามาเนี่ยจะรู้เลยนะเพื่อนๆลองสังเกตดูสิครับว่าความเก่าของเหรียญเนี่ยสร้างใน ปีเดียวกันแต่ว่าทำไมความเก่าไม่ถึงยุคครับ เอาละครับเพื่อนๆครับพี่ๆน้องๆทุกคนครับหลังจากที่ผมพาทุกๆคนนะครับมาส่องเหรียญหลวงพ่อกลั่นทั้ง9เหรียญนี้นะครับเพื่อนๆครับนะผมก็คิดว่าเพื่อนๆน่าจะได้ความรู้ได้แนวคิดนะครับดีๆจากผมนะครับนะ ผมไม่ได้บังคับนะครับให้ใครนะครับคิดว่าเหรียญนี้เป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้นะครับจากการที่ผมศึกษานะครับเหรียญนี้มา9ปีนะครับสิ่งที่ผมได้นะครับคือความรู้มากมายครับ ถือว่าเป็นสายตรงหลวงพ่อกลั่นโดยตรงเลยก็ว่าได้นะครับนะผมส่องเหรียญหลวงพ่อกลั่นมาไม่ต่ำกว่า 40-50 เหรียญทั้งเหรียญเก๊แล้วก็เหรียญ แท้นะครับเพื่อนๆนะครับเคยส่องมานะครับวันนี้ก็มาแนะนำให้เพื่อนๆได้รู้จักนะครับนะอันดับแรกนะครับผมอยากจะบอกว่านะครับ การดูเหรียญเก่าโบราณที่เป็นเหรียญแท้นะครับเพื่อนๆนะ บางเซียนใหญ่บางคนหลายคนบอกว่าให้จำตำหนิมีตำหนิตรงนั้นขอบตัดเป็นอย่างนี้ตำหนิตรงนี้โน่นนี่นั่นมากมายนะครับเพื่อนๆครับผมถามว่ายุคนี้นะครับนะการจะทำเหรียญพระปลอมเนี่ย ผมถามเพื่อนๆว่า ตำหนิทำได้ไหมขอบตัดทำได้ไหมทำให้เหมือนเป๊ะเนี่ยทำได้ไหมนะครับผมถามเพื่อนๆอย่างนี้ดีกว่านะครับนะ คำตอบจากที่ผมนะครับศึกษามา 8-9 ปีเนี่ยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตำหนิบนเหรียญนะครับ ขอบตัดต่างๆเนี่ยนะครับ เก๊ทำได้หมดนะครับเพื่อนๆนะ จะเอาให้เหมือน 100% ก็ได้นะครับ แต่สิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าจากการที่ผมศึกษามานะครับ สำหรับพระเก่าเหรียญเก่าโบราณเนี่ยนะครับนะ สิ่งที่เก๊ทำไม่ได้ปลอมไม่ได้นะครับ มีอย่างเดียวนะครับคือ ธรรมชาติของความเก่านะครับธรรมชาติของความเก่าของเหรียญนะครับหรือว่าผิวโลหะเก่าเนี่ยเก๊ทำไม่ได้แน่นอนนะครับนะ ทำไมผมถึงบอกแบบนั้นนะครับเพราะว่าถ้าเป็นนะครับโลหะหรือว่าแผ่นทองแดงเก่าที่นำมาปั๊มเป็น เหรียญพระเนี่ยนะครับในยุคนั้นเนี่ยนะครับ ผ่านมา เป็นร้อยปีนะครับ ยังไงก็ต้องมีความเก่าให้เห็นนะครับเพื่อนๆนะยังไงก็มีความเก่าให้เห็นถึงคุณถ้าเหรียญที่ว่าทำปลอมขึ้นมาหรือว่าทำแบบไม่แท้ขึ้นมาเนี่ยนะครับเพื่อนๆ ทำเก่าแค่ไหนมันก็เก่าไม่เหมือนครับเพื่อนๆผมจะบอกให้นะครับถ้าคนศึกษามาโดยตรงหรือผ่านคือส่องเหรียญมาเยอะดูจะรู้เลยว่าเก่า แท้ๆโบราณเป็นยังไงกับเก่าที่ทำเลียนแบบเป็นยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการดูเหรียญพระเก่าเนี่ยนะครับตำหนิ ขอบตัดโน่นนี่นั่นใช้มาวัดความแท้ของเหรียญได้แค่ 10% นะครับซึ่งทำไมผมถึงบอกแบบนั้นเพราะว่าเก๊เนี่ยสามารถทำได้เพื่อนๆนะครับจะมีตำหนิตรงนั้นขอบตัดแบบนี้ทำได้หมดนะครับแต่ว่าความเก่าความเป็นธรรมชาติของผิวเก่าโลหะเนี่ยเก๊ทำไม่ได้แน่นอนนะครับยังไงก็มีความเก่าให้เราเห็น แล้วทีนี้ เพื่อนๆอยากจะรู้ไหมครับว่า สมมติว่าเรา โอเคละมีเซียนหลายคนอันดับแรกก็ต้องดูหน้าพระก่อนดูตำหนิพระก่อนว่าถูกพิมพ์ไหมนะครับมีตำหนิตรงนั้นตรงนี้ไหมแล้วถ้าไม่มีตำหนิไม่มี ขอบตัดอย่างเหรียญเนี้ยนะครับเหรียญที่สึกเนี่ยเราจะดูตรงไหน เราก็ต้องดู ความเก่าของผิวโลหะทุกคน นะครับดูความเก่าของผิวโลหะ นะครับ แค่นั้นเองนะครับนะเพราะว่าเก๊ทำไม่ได้แน่นอนคุณเลียนแบบธรรมชาติไม่ได้แน่นอนและธรรมชาติไม่หลอกเราแน่นอนเพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะ เหรียญเก่ายังไงก็เป็นเหรียญเก่า ผ่านมาถึงทุกวันนี้ ก็ต้องมีความเก่าให้เราเห็นแล้วทีนี้ผมจะมาบอกว่าเราจะพิสูจน์ได้อย่างไรว่าโลหะหรือว่า พระที่เรามีเนี่ยนะครับเป็นพระเก่าจริงๆผมจะบอกให้นะเพื่อนๆนะครับผมจะบอกให้ ตำหนิดูไม่ได้สึกไปหมดแล้วขอบตัดก็ดูไม่ได้สึกไปหมดแล้วโน่นนี้นั่นดูไม่ได้เลย มีแค่ธรรมชาติความเก่าของผิวเท่านั้นนะครับที่จะบอกเราว่า เป็นเหรียญแท้หรือเหรียญไม่แท้นะครับ แล้วจะพิสูจน์อย่างไร ผมจะบอกเพื่อนๆเลยจากการที่ผมศึกษามา 8-9 ปีนะครับถ้าเราอยากรู้ว่า เหรียญโลหะนี้เป็นเหรียญเก่าจริงๆนะครับมันมีวิธีเดี๋ยวผมจะบอกนะครับนะ เพื่อนๆลอง ไปดูว่าเขาเช็คทองเนี่ยเขาเช็คอย่างไร เขาเช็คเนื้อเงินเขาเช็คอย่างไรนะครับนะเนื้อเงินเนื้อทอง นะครับอาจจะหยิกดูหรือขูดบนหินฝนหินเช็คทองเนื้อเงินก็เช่นกันแล้วก็หยอดกรดไนตริกอย่างเงี้ยนะครับเพื่อพิสูจน์นะครับหรือนะครับหนักกว่านั้น เอาไฟมาเผานะครับถ้าเนื้อเงินเผาแล้วก็จะยังเป็นเนื้อเงิน นะครับ เผาให้แดงก็ยังเป็นเนื้อเงินทองก็เช่นกันเผาจนละลายก็จะกลายเป็นทองโดยไม่มีเปลี่ยนสีใดๆ แล้วถ้าโลหะที่เก่าล่ะเพื่อนๆผมจะบอกวิธีว่าถ้าเราอยากรู้ว่าโลหะนี้เก่าจริง ทำยังไงเพื่อนๆใช้หลักการเดียวกันกับการเช็คเนื้อเงินเช็คทองคำ คือ เพื่อนๆใช้ไฟเผาเลยเผาให้แดงเลยนะครับเพื่อนๆนะเผาให้แดงเลยเพื่อนๆกล้าไหม หลังจากนั้นครับพอเผาจนเหรียญแดงแล้วเนี่ยนะครับเพื่อนๆก็เช็ดออก ล้างน้ำก็ได้เช็ดออกนะเพื่อนๆมันจะเป็นคราบตะกอนสีดำนะครับถ้าเป็นโลหะใหม่ ตั้งแต่ยุค 2,500 ขึ้นมานะครับหรือเป็นแผ่นโลหะใหม่ๆที่ทำปลอมขึ้นมานะครับผิวของโลหะของเหรียญเนี่ยจะใหม่วิ่งเลยจะสีสดใสใหม่วิ่งเลย นะครับแต่ถ้าเพื่อนๆเผาแล้วนะล้างน้ำออกเช็ดออกเพื่อนๆทิ้งไว้1 วัน 3 วัน 5 วันหรือเดือนหนึ่ง ผิวเขาจะกลับไปเป็นผิวเก่าเหมือนเดิม เพื่อนๆเข้าใจที่พูดไหมครับ นั่นคือ ความเก่าของโลหะ นั่นคือธรรมชาติความเก่า ที่ไม่หลอกเรานะครับแต่ถ้าเป็นโลหะใหม่ คุณเผาแล้วล้างน้ำเช็ดออก ผิวโลหะก็จะเป็นใหม่เหมือนเดิมใหม่วิ่งเลยวุบวับวุบวับแวววาวแต่ถ้าเป็นโลหะเก่า หลังจากที่เราเผาแล้ว แน่นอนครับผิวก็จะกลับคืนกลายไปเป็นผิวเก่าเช่นเดิมพิสูจน์ง่ายๆแค่นี้เราก็รู้ว่าเหรียญนี้เก่าถึงยุคไหมนะครับมีวิธีเดียวเท่านั้นแหละครับที่จะสามารถพิสูจน์ได้ว่าเหรียญพระ ที่เรามีแท้หรือไม่แท้ เหรียญพระแท้ที่อยู่กับตัวเราเองรู้ดีที่สุดนะครับ วันนี้ผมก็มาบอกว่านะครับ เหรียญเก่าโบราณดูยังไงนะครับอ่ะนิดหนึ่งครับสำหรับเหรียญปั๊มโบราณนะครับเหรียญพระโบราณต่างๆเนี่ยนะครับลักษณะของเขาจะเป็นเหรียญบางนะครับคนโบราณเขาจะทำเหรียญบางๆนะครับนะอย่างเงี้ยนะครับเป็นเหรียญบางๆนะครับบางกว่าเหรียญ25 สตางค์นะครับ แล้วจะเป็นเรียกว่านูนต่ำนะครับนะเป็นพิมพ์เรียกว่าการปั๊มเนี่ยจะเป็นนูนต่ำนะจะไม่แกะไม่ลึกไม่อะไรนูนต่ำแต่คมชัดเพื่อนๆนูนต่ำแต่คมชัดนะครับนะถ้าไม่ชัดก็คือใช้จนสึกนั่นแหละนะครับโดนแขวนโดนอะไรเพราะคนสมัยก่อนเขาแขวนพระเขาไม่มีเลี่ยมมีกรอบมีอะไรหรอกครับแขวนแบบล้นๆอย่างนี้เลยนะครับนะ ใส่เชือกมัดเลยนะครับแขวนไปเลยอันนี้คือคนโบราณที่เขาแขวนนะครับอันนี้ก็คือหลักการจากการที่ผมศึกษาเหรียญพระมา9 ปีนะครับนะ9 ปีนะครับแล้วก็ผมคิดว่าสิ่งที่จะสามารถพิสูจน์ได้ว่าเหรียญเก่าเหรียญแท้นะครับคือความ เก่าของ ผิวโลหะแค่นั้นเองตำหนิเหรียญขอบเหรียญเนี่ยสามารถนำมาพิจารณาบวกกันได้แค่ 10% เท่านั้นนะเพื่อนๆนะเพราะว่า ถ้าจะทำเก๊มันทำได้หมดแหละครับไม่ว่าจะเป็นตำหนิเป็นขอบเหรียญเป็นโน่นนี่นั่น แต่สิ่งเดียวที่ทำไม่ได้คือความเก่าที่เป็นธรรมชาติของโลหะทำไม่ได้แน่นอนผมการันตี 1,000,000% ทำไม่ได้แน่นอนนะเพื่อนๆ ทำเก่ายังไงก็ไม่เหมือนเก่าแต่ถ้าเป็นเหรียญเก่ายังไงก็เป็นเหรียญเก่านะครับ ออกมาให้เราเห็นนะครับเพื่อนๆทำไมผมถึงบอกอย่างนั้นนะครับ เหรียญเก่าโบราณเนี่ยมันดูง่ายเพราะสมัยก่อนเนี่ยการทำแผ่นทองแดงแผ่นอะไรก็ตามนะครับ นะ คือเครื่องไม้เครื่องมือความทันสมัยมันยังไม่มีนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยการผสมเนื้อโลหะต่างๆเพื่อรีดออกมาเป็นแผ่นเนี่ยมันจึงไม่เหมือนสมัยทุกวันนี้นะทุกวันนี้นี่สวยงามวิบวับละเอียดยิบแต่สมัยก่อนเนี่ยเนื้อโลหะก็จะเข้ากันไม่ค่อยดีเนื่องจาก วิวัฒนาการที่ล้าสมัยยังไม่ทันสมัยนั่นแหละนะครับยังโบราณเพราะนั้นเนี่ยเวลาเหรียญเก่าที่ปั๊มออกมาหรือว่าพระหล่อเก่าที่ผ่านมา100 ปี200 ปี500 ปี1,000 ปีจะมีความเก่าให้เห็นโดยลักษณะของผิวโลหะเนี่ย ก็จะไม่เป็นสีเดียวกันก็จะเป็นสนิมแดงสนิมเขียวนะครับปะปนกันไปสนิมคราบทองโน่นนี่นั่น อยู่ในเหรียญเดียวเนื่องจากว่าการทำ แผ่นโบราณโลหะโบราณจะทำได้ไม่ดีเหมือนทุกวันนี้นะครับอันนี้ผมก็อธิบายให้เพื่อนๆเข้าใจแบบง่ายๆนะครับนะครับสุดท้ายก็ผมก็อยากจะบอกว่า ในการบูชาซื้อขายเปลี่ยนมือสำหรับเหรียญพระเนี่ยนะครับเพื่อนๆผมอยากจะบอกอย่างนี้นะครับถ้าเพื่อนๆมีพระ และเพื่อนๆคิดว่าพระเพื่อนๆเนี่ยแท้ แล้วเพื่อนๆต้องการที่จะปล่อยบูชาให้กับเซียนใหญ่ๆเนี่ยนะครับ คนในวงการเนี่ยเขารู้กันดีนะครับพระแท้เขาก็บอกของคุณเก๊ นะครับนะไอ้พวกเซียนใหญ่เนี่ยนะครับเพื่อนๆนะถ้าวันใดก็ตามที่คุณต้องการจะเอาพระไปปล่อยให้เช่าให้พวกเซียนใหญ่ๆเนี่ย ถ้าเขาบอกว่าพระคุณไม่แท้ เช่าไม่ได้เพราะพระคุณเก๊เนี่ยคุณอย่าไปคิดอะไรมากครับ นั่นหมายถึงว่า เขาไม่มีบุญวาสนาที่จะได้เหรียญพระเหล่านี้ที่คุณมีนะครับ เพราะสิ่งที่ผมอยากจะบอกว่าการที่เหรียญพระจะไปอยู่กับใครเนี่ยมันขึ้นกับ โชควาสนาบุญบารมีด้วยนะครับนะเพราะอะไรรู้ไหมครับ อย่างเหรียญพระเนี่ยบางที ไม่ต้องซื้อเราก็มาอยู่กับเรา บางทีถ้าเราหมดวาสนาที่จะมีไว้ครอบครองเนี่ยอยู่ดีเราก็ทำหายหรือโดนขโมยก็เป็นไปได้เพราะว่าผมก็เคยนะครับนะมีคนขโมยเหรียญหรือว่าทำเหรียญหายอย่างเงี้ยเพราะว่าเราไม่มีวาสนาและสิ่งที่ผมก็อยากจะบอกนะครับว่าถ้าเขาไม่เช่าคุณไม่บูชาคุณนั่นหมายถึงว่าเขาไม่มีบุญวาสนาพอ นะเพื่อนๆคิดอย่างนี้นะครับตาเขาไม่ถึงนั่นแหละนะครับนะไอ้พวกเซียนใหญ่เนี่ยนะครับคุณไม่ต้องไปคิดอะไรมากถ้าคุณรู้อยู่แล้วว่าเหรียญคุณเป็นยังไงนะครับคุณมั่นใจแต่พอเอาไปปุ๊บนะคนในวงการเขารู้ดิไอ้พวกเซียนใหญ่เนี่ย นะครับมันทำเหรียญเก๊ให้เป็นเหรียญแท้ก็ได้นะครับเหรียญแท้เด็ดดวงนะครับมันก็บอกว่าเก๊นะมันจะเป็นอย่างเงี้ยนะครับนะเพื่อนๆเพราะนั้นเพื่อนๆไม่ต้องไปคิดมากถ้าเพื่อนๆเจอเหตุการณ์แบบนี้เพื่อนๆคิดไว้เลย บอกว่านะครับตามันไม่ถึงบุญวาสนามันไม่มีที่จะได้ครอบครองนะครับนะเพื่อนๆก็เก็บไว้ดีกว่านะเพื่อนๆนะถ้าจะโดนเอารัดเอาเปรียบจากผมก็รู้สึกเสียใจนะที่พวกเซียนใหญ่เนี่ยนะครับเป็นทุกยุคทุกสมัยนะครับมาเนิ่นนานแล้วนะครับถ้าเป็นชาวบ้านธรรมดา ที่มีพระแท้อยู่เนี่ยอยู่กับตัวก็ไปบอกพระไปบอกเขาว่าพระเขาไม่แท้ นะครับแต่ของตัวเองนะครับ พระเก๊ก็ยังมาทำให้เป็นพระแท้ได้นะไอ้พวกนี้นะครับแล้วก็อีกข้อหนึ่งนะครับไอ้พวกที่บอกว่าถ้าคุณมีแบบนี้ผมรับซื้อ หลายๆแสนหลายๆล้านอย่างเงี้ยนะครับอย่าไปเชื่อนะครับพวกนี้มันสร้างคอนเทนต์ทั้งนั้นมันไม่ซื้อจริงนะครับนะมันไม่ซื้อจริงแน่นอนจากที่ผมศึกษาพระเล่นพระมานะครับนะผมการันตีว่ามันไม่ซื้อจริงมันเป็นแค่ภาพลวงตาเท่านั้นนะครับ การที่เราจะปล่อย เช่าพระบูชาได้ มันขึ้นอยู่กับแค่คนสองคน และ มันขึ้นอยู่กับ บุญบารมีวาสนาของคนที่จะเอาพระเราไปดูแลต่อแค่นั้นเองถ้าเขาไม่มีวาสนาไม่มีบุญเขาก็จะ ไม่ได้พระเราไป นะครับวันนี้ก็ฝากให้กับเพื่อนๆเผื่อจะเป็นแนวทางเป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆทุกคนวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ